เราไปติดตามบรรยากาศตอนนี้ที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับที่คปท.เนี่ยไปชุมนุม แสดงออกอย่างสันตินะเรียกร้องให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยต้องกลับไปติดคุกนะ นี่มีป้ายอยู่ด้านหลังด้วยมีรูปคุณทักษิณด้วย แล้วตอนนี้กำลังมีการปราศัยนะฮะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ปราศัยสลับกับการแสดงดนตรีอันนี้คือภาพจากการไลฟ์สดของเพจคปท.
ค่ะ
เนี่ยฮะก็จะเห็นบรรยากาศบนเวทีชัดๆแบบนี้นะฮะ ส่วนบรรยากาศรอบๆฮะ ไปดูภาพของผู้สื่อข่าว TOPNEWS นะฮะซึ่งไปปักหลักติดตามสถานการณ์อยู่ที่นั่นด้วยฮะ นี่คือภาพบรรยากาศนะฮะสดๆอีกเช่นเดียวกันฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ ก็เป็นภาพที่จะได้เห็นเหมือนท่านผู้ชมเนี่ยไปเดินอยู่ในพื้นที่การชุมนุม จะมีเต็นท์เห็นไหมเพราะปักหลักพักค้าง
อืม ค่ะ
นะฮะ แล้วก็พื้นที่ตรงจุดนี้ขออนุญาตเรียบร้อยเวทีอยู่ห่างจากทำเนียบห้าสิบเมตรตามกฎหมายเป๊ะ นะ เนี่ยแล้วก็ช่วงเมื่อเย็นๆเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็มาตรวจความเรียบร้อยแล้วเซลฟี่กับผู้ชุมนุมด้วย
ค่ะ
นี่นี่บรรยากาศที่ผู้ ไปนั่งฟังปราศัยนะพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ตอนนี้เลยนะ
นะ เนี่ยบรรยากาศก็ช่วงเย็นๆนะ ก็ไปนั่งก็ ไม่มีอากาศร้อนแล้วไปนั่งฟังการปราศัย
ค่ะ
นะ นี่ อันนี้คือภาพสดๆนะครับเห็นว่ายุคนี้ก็มีมือถือไปก็ไปนั่งตามข่าวด้วย
อา
นะอ่านข่าวไปด้วยฟังไปด้วย นะฮะ นี่บรรยากาศฮะ ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาหกนาทีฮะ
อืม
นี่ภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ
มีเอาเสื่อมาปูนั่งฟัง
ซึ่งปกติช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่ คนเนี่ยจะไป ฟังการปราศัยกัน
ค่ะ
นะเพราะพอถึงดึกก็จะเหลือแต่คนที่ปักหลักพักค้าง แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงปราศัย ตอนนี้ยังไม่ใช่แกนนำหลักนะที่ปราศัยอยู่บนเวทีนะ นะ อันนี้เป็นคุณไทยกรกำลังปราศัยอยู่
อื
นะ
ม
เนี่ยฮะบรรยากาศเวทีอ้าวเอานี่มีใส่ชฎาด้วยเห็นไหมนะ ชุดสีส้มอ่ะหน้าเหลี่ยมอ่ะ
หน้าเหลี่ยมเชียว
อยู่หน้าเวทีเลยอ่ะที่คุณนัสเซอร์โพสต์ไว้ก่อนหน้านี้
เป็น เป็น standee ค่ะเอามาด้วย
อ๋อ นะเป็นนักโทษเทวดาเหรอใส่ชุดอย่างเงี้ย
มีชฎาด้วยอะ
ใช่ไหมเพราะใส่ชุดนักโทษไง
อืม
เออ นี่นี่อันนี้คือบรรยากาศการชุมนุมของคปท.ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดู <laughs> ชัดน่ารัก
น่ารัก ดูจมูกสิคะ
หน้ามุ้ยเหรอนะ
อืม
อ่าแล้วก็ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับนะบริเวณพื้นที่การชุมนุมนี่แหละครับ แกนนำกลุ่มคปท.ก็ได้มีการแถลงข่าวนะครับ โดยแกนนำคุณพิชิตชัยมงคลคุณนัสเซอร์แล้วก็มีคุณหมอตุลนะตั้งโต๊ะแถลงข่าวประกาศจุดยืนฮะ นะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนจากคุณพิชิตชัยมงคลนะ
ไม่ไม่สูญเปล่าหรอกครับผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่เราได้มาคือสังคมตั้งคำถามเรื่องนี้พร้อมๆกันไม่ใช่แค่คปท.การที่มีพี่น้องประชาชนออกมาตั้งคำถามเรื่องนี้ไม่ว่าจะในสภากาแฟไหนผมคิดว่า นี่คือความสำเร็จของกลุ่มคปท.ที่รณรงค์มา นี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่การมาชุมนุมแต่การที่สังคมตั้งคำถามเรื่องนี้ความอัปยศของกระบวนการยุติธรรมภายใต้การนำของทวีสอดส่องเป็นยุคของ ความยุติธรรมสีดำแบบนี้ผมคิดว่าประชาชนได้ตื่นขึ้นมาตั้งคำถามร่วมกันแล้วถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แล้วครับ สิ่งที่เราพูดวันนี้ไม่ใช่แค่กรณีทักษิณชินวัตร มันคือการฟื้นกระบวนการยุติธรรมคือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมถ้ายังดื้อดึงอยู่แบบนี้แน่นอนครับว่าคปท.ก็ต้องเคลื่อนไหวต่อไปไม่ใช่ทักษิณต่อไปอาจจะเป็นคุณยิ่งลักษณ์ที่มีข่าวว่าจะออกมานะครับดังนั้น มีการยกระดับแน่ถ้ายังไม่ไม่มีคำตอบแบบนี้นะครับ ไม่ไม่
ส่วนที่นั่งอยู่ข้างๆฮะคุณหมอตุลสิทธิสมวงศ์นะซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มคนเสื้อหลากสีวันนี้หมอตุลเนี่ยก็พูดถึงประเด็นเรื่องอาการป่วยของคุณทักษิณ
ค่ะ
ประเด็นที่สงสัยกันนะ
นักโทษผู้ป่วยที่ออกมารักษานอกเรือนจำนี้นะครับจะต้องตรวจสอบได้ว่ายังอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตอนนี้ที่หนาหูกว่าวันที่ผมไปวันที่ยี่สิบห้าสิงหาก็คือว่าตกลงตัวทักษิณชินวัตรยังอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ การที่กรรมาธิการเข้าไปนะครับแล้วก็อ้างว่าไม่ให้ไม่ให้ไปที่ชั้นสิบสี่อันนี้ถือว่า ถือว่ามีพิรุธครับโรงพยาบาลตำรวจต้องทำให้โปร่งใสครับประชาชนทั้งมวลกำลังสงสัยท่านอยู่ครับกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้มันดิจิตอลนะครับถ้ามันเสียเนี่ยมันก็เสียเป็นตัวตัวไปนะครับถ้าเกิดปล่อยให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็สงสัยจะต้องย้ายผอ.ที่ดูแลเรื่องนี้แล้วล่ะครับ ลองลองผอ.รองแพทย์ใหญ่ที่ดูแลเรื่องนี้ผมว่ามันก็เกินไปแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างหัวกล้องวงจรปิดมันคุณต้องไปดูยอมถ้ากล้องวงจรปิดเสียคุณต้องยอมให้นักข่าวยอมให้อย่างน้อยนะครับเจ้าที่กรมราชทัณฑ์ต้องไปยืนยันตัวครับว่าทักษิณชินวัตรยังอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจครับนี่อย่างน้อยนะ แล้วพอเสร็จแล้วต้องตรวจสอบต่อว่าอาการหนักจริงหรือเปล่าถ้าหนักไม่จริงกลับคุกครับ
อ่านี่ก็เป็นประเด็นการแถลงข่าวนะฮะเมื่อช่วงเย็นนะฮะ อ่าแล้วก็ช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยตำรวจที่ไปดูแลความเรียบร้อยอ่านี่ครับ บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊ก
นะไปก็ไปตรวจดูความเรียบร้อยนะก็ไม่พบอะไรผิดกฎหมายฮะ
อืม
อ่าแล้วก็ยังแถมถูกเซลฟี่ด้วย <laughs> ดูดิ
ก็ไปดูความเรียบร้อย
พี่น้องประชาชนที่มาชุมนุมนะ นะก็เซลฟี่ก็เป็นไปอย่างมิตรภาพ
เซลฟี่กับบิ๊กโจ๊ก ค่ะ
นะนี่ดูสิ นะถ่ายรูปกับบิ๊กโจ๊กนะ
ก็ไม่มีความวุ่นวาย
อาจจะวุ่นวายตรงเซลฟี่นี่แหละฮะ <laughs> เซลฟี่
<laughs> จัดคิวให้หน่อย
นี่
เป็นไปโดยสงบค่ะ
เออ อ่านี่คือการมาตรวจของตำรวจนะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยแกนนำก็ทำพิธีบวงสรวงนะฮะเป็นพิธีบวงสรวงที่ นำโดยคุณพิชิตชัยมงคลคุณนัทเซอร์เป็นการบวงสรวงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ย นะบริเวณแยกพาณิชยการถนนพิษณุโลกก่อนตั้งเวทีปราศัยเพราะจะประกาศปักหลักไงสามวันสองคืน
ค่ะ
นะยืนยันว่าจะส่งสัญญาณส่งเสียงไปยังรัฐบาลนะให้ดำเนินการตามกฎหมายนะที่มาชุมนุมเนี่ย นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ช่วงก่อนที่บิ๊กโจ๊กจะมา
ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้บรรยากาศการเคลื่อนไหวนะฮะ ส่วนบรรยากาศสดๆนะเราให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะทางการนั่นแหละจะต้องให้รายละเอียดให้ข้อมูล อย่างเช่นวันนี้ฮะ การพยายามจะแสวงหาข้อเท็จจริงของกรรมาธิการตำรวจ
ค่ะ วันนี้ก็ตามนัดนะคะ เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจ นำไปโดยประธานกรรมาธิการตำรวจค่ะ คุณชัยชนะเดชเดโชนะคะ คุณชัยชนะวันนี้ได้ขึ้นไปถึงชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจนะคะ แต่ว่าก่อนจะขึ้นไปถึงชั้น สิบสี่ เนี่ยก็ได้คุยกับทางนายแพทย์สบเจ็ดโรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิริค่ะ คุณชัยชนะเนี่ยวันนี้ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้เท่าที่คุยกับคุณหมอเนี่ยรู้ข้อมูลมานะคะว่าผู้ต้องขังที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ถ้าเกิดว่าเอาแบบค้างคืนเนี่ยมีคุณทักษิณคนเดียว ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นผู้ต้องขังที่มารักษาตัวแบบไปเช้าเย็นกลับ แล้วหลังจากนั้นคุณชัยชนะก็มีโอกาสได้ขึ้นไปมากกว่าชั้นหกก็คือได้ขึ้นไปที่ชั้นสิบสี่ทีนี้ขึ้นไปชั้นสิบสี่เนี่ยคุณชัยชนะไปเจออะไรบ้างลองไปฟังค่ะ
ก็ได้รับทราบว่าขณะนี้ มีผู้ต้องขัง ที่มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยที่ค้างคืนมีแค่ท่านเดียวนะครับคนเดียวก็คือนายทักษิณชินวัตร ที่เหลือก็เป็นผู้ต้องขังที่มามีมาผู้ป่วยที่เป็นผู้ต้องขังมารักษาอยู่เช้าเย็นกลับนะครับผมได้ หารือตามกรอบระเบียบทางโรงพยาบาลตำรวจก็อนุญาตให้เราขึ้นไปในชั้นสิบสี่ เพื่อไปดูการ ขั้นตอนวิธีการคุมขังซึ่งมีทางเจ้าที่กรมราชทัณฑ์ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ร่วมกับเจ้าที่ตำรวจ ท้องที่คือสน.ปทุมวันและตำรวจสันติบาลนะครับ ก็ในชั้นสิบสี่เราก็ไปเจอพบเจ้าหน้าที่ที่ยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่จำนวนหกนาย เป็นของ รวมแปดนายนะครับเป็นราชทัณฑ์สองนายและก็ท้องที่สามนายสันติบาลอีกสามนายนะครับ
คุณชัยชนะบอกว่าขึ้นไปเนี่ยไปเจอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เนี่ยยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่
อืม ครับ
แต่ทีนี้ความหวังที่หลายคนตั้งคำถามคือแล้วคุณชัยชนะเนี่ยไปเจอคุณทักษิณหรือเปล่าได้เข้าไปเยี่ยมไหมแล้วข่าวลือที่บอกว่าห้องที่คุณทักษิณพักรักษาตัวเนี่ยล็อกประตูตลอดเวลาเนี่ยจริงหรือเปล่าไปฟังคำตอบค่ะ
อืม
หลังจากที่เราได้เห็นเจ้าที่เสร็จเราก็ได้ลงมาที่ชั้นเจ็ด เพื่อมาดูขั้นตอน การปฏิบัติกับนักโทษกับผู้ต้องขังที่มาเป็นผู้ป่วยที่มารักษาโรคต้อกระจกดวงตาที่ชั้นเจ็ดว่ามีขั้นวิธีการขั้นตอนปฏิบัติอย่างไร ก็ผู้ต้องขังสองคนนั้นที่เป็นผู้ป่วยก็มีเจ้าที่ราชทัณฑ์ มาควบคุมสองท่านสองคน ส่วนนักโทษผู้หญิงก็มีเจ้าที่ราชทัณฑ์ผู้หญิงมา ควบคุมสองคนเหมือนกันก็เราก็เห็นได้อย่างหนึ่งว่าการปฏิบัติของราชทัณฑ์เนี่ยกับนักโทษที่มารักษาตัวเนี่ย ก็มีความเท่าเทียมกันนะครับแต่ว่า ในส่วนที่ขึ้นไปชั้นสิบสี่ผมก็ได้พบเจอเจ้าหน้าที่จริงครับส่วนที่จะถามว่าได้พบเจอนักโทษหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นพรบส่วนบุคคลที่เขาอนุญาตเราแค่นี้ครับแต่เราไม่ได้มาขอเยี่ยมใครคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วนะครับเรามาดูว่าขั้นตอนวิธีปฏิบัติเนี่ยเท่าเทียมกันหรือไม่นะครับแล้วก็ในห้องที่ผู้ต้องขังที่เป็นผู้ป่วยพักอยู่เนี่ย ก็ไม่ล็อก ทางผู้คุมเนี่ยก็เดินเข้าห้องได้ทุกเวลา
สรุปก็คือวันนี้ทางกรรมาธิการตำรวจยังไม่ได้เจอคุณทักษิณ
อืม ครับ ได้ขึ้นชั้นสิบสี่
ได้ขึ้นชั้นสิบสี่คือต้องบอกแบบนี้ขึ้นไปชั้นสิบสี่เนี่ยขึ้นไปปุ๊บออกจากลิฟต์เนี่ยมันจะไปเจอตรงโถงต้อนรับแล้วก็ห้องคุณทักษิณมันต้องเลี้ยวไปซ้ายเลี้ยวไปขวาคุณชัยชนะบอกว่าไม่ได้เลี้ยวไปเลย
อืม ครับ อยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่ตรงนั้นหน้าลิฟต์แต่ว่าข่าวลือที่บอกว่าห้องพักที่คุณทักษิณรักษาตัวเนี่ยห้องล็อกอันนี้ก็คือไม่จริงยืนยันว่าไม่จริงนะคะ
เจ้าหน้าที่เปิดเข้าออกได้ตลอดเวลา
ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็นักข่าวถามต่อนะคะว่าเอาละในเมื่อวันนี้ได้ขึ้นไปที่ชั้นสิบสี่แล้วเนี่ยทางคณะกรรมาธิการตำรวจมีความสงสัยหรือเปล่าว่าอาการป่วยของคุณทักษิณเนี่ยแล้วจะต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจอีกนานขนาดไหน
อืม
จึงจะส่งตัวกลับไปที่ทางราชทัณฑ์ได้ไปฟังประเด็นนี้ค่ะ
ทางทีมแพทย์ไหมคะว่าอาการป่วยขนาดนี้เนี่ยจะต้องรักษาตัวไปอีกนานเท่าไหร่
ผมไม่ก้าวล่วงในการรักษาของแพทย์นะครับหน้าที่ของผมก็คือมาหาข้อเท็จจริงหลังจากนี้ก็ต้องกลับไปถามกรมราชทัณฑ์นะครับทางอธิบดีเกี่ยวกับเอกสารที่เราขอไปว่าผู้คุมคนไหนที่มาเข้าเวรที่นี่และมีการปรับเปลี่ยนเวรอย่างไรมีการลงชื่ออย่างไรเราได้ขอเอกสารไปแล้วสองในส่วนค่ารักษาพยาบาลที่แจ้งว่าใช้สิทธิสปสชถ้าเกินสิทธิ์สามารถเบิกใช้ส่วนตัวได้เนี่ยใช้ระเบียบข้อไหนสามเอกสารที่เราขอไปขอไปก็คือสำเนาใบรทหนึ่งศูนย์หนึ่งกรอกประวัติก่อนเข้าเรือนจำนะครับได้ทำไว้หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องกลับไปตามเอกสารจากกรมราชทัณฑ์นะครับในสัดส่วนของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยวันนี้เราได้ทำครบถ้วนกระบวนการแล้วครับ
ค่ะ
นี่คือประเด็นที่ข้อมูลที่ต้องการอีกเนี่ยคือมันต้องขอจากทางราชทัณฑ์ทีนี้
ค่ะ
พูดง่ายๆคุณชัยชนะกำลังบอกว่าไม่ติดใจเรื่องของโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
อืมเคลียร์
แต่ไม่ได้เจอคุณทักษิณ
อ่า
นะไม่สามารถยืนยันได้ว่าคุณทักษิณอยู่หรือไม่อยู่
ค่ะ
มันไม่ใช่หน้าที่ผมมันหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์แล้วกรมราชทัณฑ์เนี่ยคือจำเลยของสังคม
อืม
นะโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย เปิดทางให้ได้เข้าไปตรวจสอบแล้วเท่าที่ทำได้
ไม่ ไม่ติดใจละ
ไม่ติดใจกับโรงพยาบาล
อ่า
ติดใจกรมราชทัณฑ์ทีนี้ที่คุณชัยชนะพูดวันนี้นะ
ค่ะ
นะแล้วก็หลังจากนั้นนะยังได้บอกกับผู้สื่อข่าวอีกว่ากล้องวงจรปิด ของโรงพยาบาลตำรวจเสียหมดเลย
เสียทั้งโรงพยาบาลเลยค่ะ
เป็นไปได้ยังไงฮะเดี๋ยวลองไปฟังว่าเจ้าตัวพูดยังไงเรื่องนี้
สังเกตไหมว่าทำไมถึงเสียทั้งทั้งทั้งตึกอะฮะท่านฮะ
ก็ไม่ตั้งข้อสังเกตอะไรก็ไปก็เขาบอกว่างบประมาณไม่มีนะครับ
อ่า
ในเมื่องบประมาณไม่มีก็ต้องหางบประมาณมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องบอกไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านช่วยหาเงินสักสองล้านบาทหรือห้าล้านบาทมาติดตั้งกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลตำรวจให้ครบถ้วนครับ เขาบอกเสียเลยเป็นส่วนใหญ่ครับ
ท่านสสแบบนี้จะเป็นการมันจะเป็นการมีการมีข้อครหาไหมฮะท่านฮะ
ไม่มีข้อหาเขาก็เสียมานานแล้วผมเลยเป็นตัวแทนประชาชนก็ต้องเรียกร้องให้
เสียมานานก่อนที่คุณทักษิณจะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เข้ามา ชั้นสิบสี่หรอครับ
ไม่ครับทั้งทั้งตึกหลาย
ทั้งตึกเลย
หลายหลายตึกครับหลายหลาย
อันนี้คืออันนี้คือเป็นการยืนยันจากใครบ้างฮะท่านสสฮะ
เขาให้เหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงเสีย
จากโรงพยาบาลตำรวจครับพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิริครับท่านบอกผม
ยืนยันว่ากล้องเสียทั้งชั้นทั้งตึก
ทั้งตึก
ตั้งต้องเสียหลายตึกครับโดยเฉพาะตึกนั้นด้วยหลายตึกใช้เงินสองล้านบาทครับ
หลายตึก เป็นเพราะอะไรคะ มันเสื่อมสภาพหรือว่าอะไรคะที่เขาบอก
เสื่อมสภาพครับต้องมีอายุการใช้งานสิบปีแล้วครับ
แต่เขาติดมาปีไหนคะได้สอบถามไหมคะ
ก็ผมเขาบอกแล้วติดไปสิบปีครับ ไม่มีครับขออนุญาต
โอ้โห
นักข่าวล้อมหน้าล้อมหลัง
อันนี้เป็นประเด็นใหม่ไงว่าเพราะว่าคนที่ขึ้นไปตึกเองมาบอกเองไง
อืม